สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Downhill Domination นะจักรยานในตำนานวันนี้ผมจะเป็นโชว์เทพไปหอมโอ้อะไรอันนี้ถ้าไม่ตายเด้าจักรยานนะ มาผม เตรียมตัวผม Let's go ไปแบบรวดเร็วฮะ ไปแบบรวดเร็ว ไปอะ โชว์ลีลาหน่อยเหินเวหาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยูฮู ตัวระเบิดขวดไป ทำให้ตายดูทำให้ตายผมดูทำให้ตายตึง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 ครับผมงัดทางงัดทางงัดนะ งัดทางงัดทางงัดทางงัด โอ้โห โอ้โหหมุนเหินไปหา งัดทาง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 งัด ไปแบบรวดเร็วครับผม ยูฮู จะไม่ตายไหม เออตายเฉยผมโอ้ ตายแบบไม่น่าตายผม เทอร์โบไป เดาจากการเงงงงงง ไปแบบรวดเร็ว จังหวะนี้ หุยโยอยู่ ยูฮูเดาจากการเงงงอันนี้เป็นเกมย้อนโอ้โหตายเฉยอะ ใจมันแรงจัดนะผม วิธีนี่ไปทางลัดนะผมทางลัด สวีเดน โอ้โหตายอีกแล้วผมโอ้โห ก่อนนี้ผมไม่ตายเลยนะเนี่ย มิตินเบบลี รีบผมต้องรีบไว้ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วครึ่งยังผมยัง ครึ่งแมปแล้ว โอ้ยโดนโอ้ไปได้ปะเนี่ยไปได้ปะเนี่ยเทอร์โบนี่ ไปอะตูม เราต้องรีบปั่นไป โชว์ลีลา เฮ้ยจูจูฮูตาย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 ไม่ตายอะยังอะ เงือง เดาจักรยานนะ กระโดดไป เดาอีกครั้งเออตายไม่ตาย ไม่ตายอะ กระโดดไป โอ้โห yes go ไปแบบรวดเร็ว ไปแบบรวดเร็ว Come on Gmail โดดจักรยานไง เรียบร้อยผม เอาผมลองทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอันนี้ทดลองเฉยๆเอาละครับผมไป see you again นะครับ